ไม่แข่งเหรอวันเนี้ย
ไม่แข่งแล้วใครจะไปแข่ง
ทำไมอ่ะ
ครั้งที่แล้วอุตส่าห์ชนะ หนีกลับสวรรค์ไปไหนก็ไม่รู้
ใคร
อยู่ดีๆก็วาบหาย
จะเรียกว่าชนะไม่ได้เขาเรียกสร้างแรงกดดันเฉยๆเพราะลูกแรกเขานับลูกแรก
แรง ลูกต่อไปอาจจะชิปลงก็ได้ ใครจะไปรู้อยู่ดีๆเทพก็หายไปเลย
อ๋อ
แล้วเทพก็ให้แล้วด้วย
เอออ่าอ่า
บอกว่าให้แล้วก็เนี่ยไม่เล่นด้วยแล้ว
งั้นซ้อมแท่นดำนี้เลย จะเดินไปไหน
ไม่เอาเทพแบบตีตรงนี้สิตรงนี้มันไกล
จะเดินไปไหนตีนี่ ก็ฝึกกีให้ไกลไงตีอ่ะ
มันไกลเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ตีไม่ถึงช็อตสองแล้วเดี๋ยวก็แบบตีไม่ดีสกอร์ไม่ดี เดี๋ยวไปตีแท่นนู้นนั่นแหละ
โอ้โห ตีแท่นนี้ก็ฝึกตีให้ไกลขึ้นดิวิธีก็มี
จะทำยังไงนี่ใส่สุดตัวแล้วนะ ครั้งที่แล้วเทพก็สอนไปแล้ว นี่ระยะออกมานิดนึงแล้ว แต่จะมาให้มันตีแท่นดำยังระยะมันยังไม่ถึง
มีอีก
อะไร
มีทริคอีก
คืออะไร
เพิ่มเติมไง
จะให้ จะเพิ่มจากระยะเดิมมาอีกเหรอ
ใช่อย่างน้อยก็ได้สัก อาจจะมี ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
โห
เยอะเหมือนกันนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเลยแหละ ถ้าเกิดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
แล้วเป็นแบบวิธีง่ายๆครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะเยอะเพราะต้องหมุนตัวต้องบิดเกลียว
เราต้องตีแท่นี้จริงๆเหรอ
อืม
ถ้าตีได้ระยะ เราต้องตีแท่นี้จริงๆเหรอ
ได้เทพได้ทริคจากโปรโจ๊กไปแล้วรอบหนึ่งนะ
เออครั้งนั้นก็แบบเอ้ย
ธรรมดาไปแล้วรอบหนึ่ง
อันนั้นก็ได้เกือบห้าหลา ห้าหลาสิบหลาแล้วนะ
อันนี้อีกมาอีก แท่นเนี้ยถ้าตีเนี่ยปกติเนี่ย นางฟ้าจะตีไม่ถึง ไม่ถึงทราย
อุ้ยแท่นดำไม่ถึงอยู่แล้วหลุมเนี้ย
แต่คราวนี้อาจจะถึงก็ได้
จริงเหรอ อ่ะอ่ะไหนลองไหนลองไหนลอง
ใช่ ถ้าเทคนิคนี้ ให้ตีก่อน
ให้ตีก่อน
ตีลูกแรก
ตีธรรมดาก่อนใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวสังเกตนะเดี๋ยวสังเกต
ว่า
ว่ามันจะเป็นยังไง
อ่ะก็ได้ไม่หลอกกันนะแล้วเราไม่เล่นพนันกันนะวันนี้
อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้อยาก <laughs> เอาเรื่องประดันนี้ไม่ได้เลยนะโอ้โหจะเข้าตลอด
ไม่เล่นนะ มาตีแท่นดำเราไม่เล่นแล้วนะแล้วก็แบบห้ามวาร์ป
รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนขี้โกงเลยอย่าพึ่งใจเย็นเย็น
อะไร อ่ะ
แล้วรู้แล้วเหรอว่าเทคนิคยังไง
จะตีแล้วเนี่ย ก็ไม่รู
ไม่อยากรู้เหรอ
้ ก็อยากรู้ก็เทพก็บอกสิ
คนทางบ้านเขาก็อยากรู้อย่างนั้นรอช่วงต่อไปก่อน
อ่ะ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 
แค่
ให้เวลาสองนาที
ขอคิดนั่งคิดก่อน
นั่งคิดด้วยไม่ได้อยู่ในสมองไม่ได้อยู่อะไรไว้อยู่แล้วหรอ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันอ่ะบอกก่อนว่าสังเกตช่วงล่าง
มีคำใบ้
อ่าเป็นการเกมทายปัญหาช่วงด้านล่างช่วงด้านล่าง
เออ นี่มันโฟโต้ฮันชัด
ครีมกันแดด เอ็ม บี อาร์ Sport Cover Sunblock ซึมบางเบาปกป้องผิวหน้าได้ยาวนานออกแดดได้ทันที ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะป้องกันรังสี ยู วี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นานถึง สิบสอง ชั่วโมง ไม่ทิ้งคราบเหลืองบนเสื้อตัวโปรด สารสกัดจากธรรมชาติสุดชนิด เพียง เก้าร้อย บาท ปกป้องผิวหน้าจากรังสี ยู วี บี ได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ ยู วี เอ ได้ยาวนานถึง สอง ชั่วโมงรับประกันความพึงพอใจหรือคืนเงินภายใน เจ็ด วัน ช็อปเลย ไลน์ แอท จี แอล ยี่สิบสี่ Lazada Shopee Facebook หรือโทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์
ไหนล่ะวิธีที่จะบอกเนี่ย ที่จะเพิ่มระยะให้มากขึ้นไปอีก
ให้สังเกตก่อน เดี๋ยวจะตีให้ดูก่อนทีนึง
อ่ะ
แล้วสังเกตว่าเทพอย่างเราเนี่ยทำอะไร นี่ ดีไหม
โอเค เดี๋ยวลองสังเกตดูก่อน
ลองอ่ะลองลอง
คือมันจะไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
มันจะมีอย่างหนึ่งที่
คือปกติเทพไม่ได้ทำอยู่แล้ว
ที่เป็น คีย์หลักทำทำ
ทำอยู่แล้ว
ทำแต่แบบบางครั้งก็เผลอเหมือนกันที่ไม่ได้ทำ
แต่ว่าเวลาจะเร่งก็คือจะใช้แบบนี้
ใช่เวลาที่จะตีให้แรงขึ้น
ให้มันไกลขึ้น
อ่าแต่ว่าส่วนใหญ่จะทำตลอดด้วยซ้ำ
อ๋อ ก็อยากจะไกลอยู่แล้ว
อ่าแต่ถ้าจะให้แบบ เน้นๆหน่อยอย่างเงี้ย
ก็ทำเยอะขึ้น
ก็
ไหนดูซิว่าอะไร
เน้นมากขึ้น
มันคืออะไร
มา ให้สังเกตดีๆเลยนะ ไม่มีลูกกอล์ฟอีกแล้ว
อ่ะ ให้ยืมก่อน
ไม่เสกด้วย <laughs> ไม่ให้เสกด้วยเดี๋ยวค่อยๆเสกให้ อ่ะ
ให้ยืมก่อนเสียเวลามากเลยกว่าจะเสกลูกกอล์ฟไม่เตรียมพร้อมอะไรสักอย่างเลยอะ
ลีลามากเลยเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยทำเป็นแอคไปเรื่อยเลยเนี่ยเทพเนี่ย
โอ้ย
อ่ะจริงๆเป็นคีย์หลักที่ดีมากๆอันนี้เป็นแบบ จุดแล้วจะบอกให้ว่ามีหลายคนใช้
หลายคนเลยเหรอ
หลายคนใช้เลยแหละ
นี่ก็ไม่เป็นเทคนิคเทพเลยดิ
เทคนิคเทพ
เทคนิคเทพ
อืม
แต่เทพองค์อื่นก็ใช้
อ่าเทพองค์อื่นก็ใช้คนที่เป็นเทพจะใช้กัน
อ๋อ เฉพาะเทพใช่ไหม นางฟ้าอย่างเราก็ได้ใช่ไหม ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้สิ ใช้ได้สิ ดูดีๆนะ สังเกต อ่ะบอกก่อนว่าสังเกตช่วงล่าง
มีคำใบ้
อ่าเป็นการเกมทายปัญหาช่วงด้านล่างช่วงด้านล่าง
เออ นี่มันโฟโต้ฮันชัดๆ
เกมจับผิด เกมจับถูกเกมจับถูก ให้สังเกตดีๆเลยนะ แล้วดูลูกว่าหนักแน่นดูจากตรงนี้ลงไปนะดูดีๆนะ
ช่วงล่าง
แน่นไหม
กำลังดูอยู่
ตับมากเลยอะ
แต่มันตรงมากและไกลมากเนี่ย
ผมดูลูกนี้เต็มมากเลย
ลูกนี้เต็มเม็ดเลยอะ
ลูกนี้ล็อกแบบดีมากเลยอุ๊ย เหมือนเฉลย อะไรอะไร คิดว่าอะไร
น่าจะเป็นการ เข่าล็อกเข่า
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เข่าซ้ายหรือเข่าขวา
ขวา
ใช่ถูกต้องเลย
แล้วมันจะช่วยให้มันเร็วเพราะว่าอะไร เพราะว่าไปอย่างนี้แล้ว มันจะทำให้ speed แขนเราเยอะขึ้นเหรอ
นี่แหละ ตีด้วยเข่า
ตีด้วยเข่าเลย
ตีไกลด้วยเข่าเหล็กยาวเหล็กกลาง driver ทำได้หมดเลยซึ่งเป็นดีมาก และจะทำให้เรานิ่งด้วย เคยเห็นอธิบายให้เห็นว่าก่อนเลยนะการที่เราล็อกเข่าเนี่ยหรือกดเข่าไม่ให้มัน move เนี่ยหนึ่งมันจะทำให้น้ำหนักเนี่ยอยู่ด้านในเท้าขวาได้มากขึ้น
อืม
อ่ามันจะทำให้
ก็คือล็อกตั้งแต่ตอนขึ้นตั้งแต่ตอน set up เลย เราต้องรู้สึกอย่างนั้นเลย
ถูกต้องต้องรู้สึกแบบนั้นเลยเพราะว่า อย่างเงี้ยเหมือนนักวิ่ง คนที่วิ่งเนี่ยอยู่ดี นั่งไปอย่างเงี้ย นั่งไปธรรมดาเนี่ย นั่งเงี้ยเหมือนนั่งเงี้ยอ่ะเรานั่งเงี้ยแล้วเราจะวิ่งอ่ะคิดว่าออกตัวช้าหรือเร็ว นั่งอยู่เงี้ย
ช้าสิ
ช้าสิ
มันจะลุกยังไง มันก็ต้องลุกสอง
แต่ถ้า
step
อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าเรา เนี่ยเนี่ยเตรียมถีบเนี่ย เตรียมถีบเนี่ย แล้วบางตอนแข่งวิ่งเนี่ยจะมีแท่น แท่นแข่งวิ่ง
อ๋อ
เคยเห็นปะ
อ๋อ เราก็ใช้ไอเดียตรงนี้เลยแบบว่า เตรียมตัวที่จะแบบ เพิ่มแรง
ถูกต้องเตรียมตัวที่จะเพิ่มแรงและไม่โยกด้วยบางทีถ้าปุ๊บ ยกปุ๊บกำลังจะถีบตัวไปข้างหน้า มาอย่างงี้ ไม่ไปละเห็นปะ
จะไปข้างหน้าจะถอยหลังมาทำไมล่ะ
ไม่ไปละ อ่ามันจะถอยหลังดังนั้นก็เหมือนกันกับกอล์ฟ กอล์ฟแนวแรงมันไปด้านนี้ถูกป่ะ
อ่ะ
ถ้าเราขึ้นมาปุ๊บ
ถ้าเรามีการถ่ายน้ำหนักมาฝั่งนี้เยอะ มันก็จะมันสเวมา <laughs> นี่ต้อง
ไม่ไป ไม่ไปละ อ่ะไม่ไปละถูกป่ะนี่คือเรื่องจริงดังนั้นถ้าเราอึ๊บ แล้ววิธีจะทำไง
ก็คือล็อก
ก็ล็อก แต่ให้
ไว้ไม่ให้สเวมา
ถูกต้องนี่คือการเขาเรียกว่าล็อกเข่าขวา คือพยายามล็อกเข่าขวาแต่ปล่อยเข่าซ้ายเวลา
อืม
backswing ล็อกเข่าขวา แต่ปล่อยเข่าซ้าย ล็อกเข่าขวาแต่ปล่อยเข่าซ้ายดังนั้นเกลียวจะไปเกิดตรงไหน
ที่เอว
ถูกต้องมันก็จะมาเกิดตรงนี้เห็นไหม
อืม
ล็อกเข่าขวา
ก็คือให้งออย่างนี้แล้วก็ล็อกไว้เลย
อ่ากดไว้เลยปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเหมือนแรงถีบ ถ้าใครที่ทำไม่ได้มีวิธีฝึกด้วย
อืม มีดีลให้ทำ
มีดิวให้ทำด้วยเพื่อไหร่ที่เราพอปุ๊บ พอเราจะลง downswing ถ้าน้ำหนักอยู่ด้านนี้ไม่ได้ sway อย่างนี้หรือเข่าไม่ได้เคลื่อนถูกไหมถูกหมุนดังนั้นเราจะมีแรงอยู่ด้านในเท้าขวา
อืม
ด้านในเท้าขวาก็คือตรงนี้ ดังนั้นเราจะมีโอกาสอะไร โอกาสที่จะออกแรงก็คือ
ถีบไปข้างหน้า
ถีบไปข้างหน้าได้ อ่า
แค่ฟังก็ไกลแล้วเนี่ย ยังไม่ทันทำเลย <laughs> รู้สึกว่ามันเออ
มันนะ <laughs> อารมณ์เริ่มขึ้นแล้ว อ่าถูกไหมมันเหมือนแบบเหมือนนักวิ่งอะ
อ่าอ่าอ่า
feel เดียวกันอะ อันนี้ไม่ได้มั่วนะ
อ่าอ่าอ่า
ดังนั้น ถูกไหมพอมันมีแรงมาก็จะถีบปุ๊บก็กลายเป็นเหมือนแบบเราได้ถีบแล้วก็ออกแรงไปข้างหน้าด้วย
อืม มันมีจะทำให้เราเพิ่มแรงแรงถีบจากเท้าขวามากด้วย
เพิ่มแรงได้ มีแรงจากเรื่องของเท้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ทำให้ ไกลขึ้น
แค่ฟังก็ไกลแล้วเนี่ย
ดังนั้น จะไม่โยกด้วยเพราะว่าอะไรเราจะ sway มากไม่ได้เพราะว่าถ้าเรา sway ปุ๊บ
เพราะเราล็อกขาขาขวาไว้
เข่าเราล็อกอยู่เหมือนกดไว้อย่างเงี้ยครับนิดนึงอ่าปุ๊บเห็นนะมันก็จะ sway ออกไปอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
ถ้าออกปุ๊บล้มเลย ดังนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องแบบยิ่ง sway แล้วออกแรงไม่ได้เนี่ยคือ key
ขั้วสเวนี่ยังไงก็ไม่ไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม
แกนเราไม่นิ่งยังไงละอันนี้มันเหมือนกับว่า
อ่าเพราะว่าเนี่ยตัวเนี้ยคนส่วนใหญ่เลยแหละ
ทำให้แกนเรานิ่งด้วยและทำให้เราออกแรงถีบไปข้างหน้าได้มากขึ้น
ใช่แล้วมันก็จะหมุนได้คิดแค่อย่างเดียวล็อกเข่าขวาหมุนเข่าซ้ายเข้ามาตอนดาวเอ่อตอน backswing นะตอนลงปุ๊บหมุนกลับเอาเข่าขวาไปชี้เข่าซ้ายก็ได้หมุนละ แค่นี้เองและวิธีฝึกบางคนที่ ไม่รู้จะสังเกตอะไรเอ๊ะทำยังไงก็ไม่ได้ เสกลูกก่อนลูกกอล์ฟมานะรู้ใจมากมาสองลูก
โอเค มาสองลูก
ดังนั้นคนที่รู้สึกไม่ได้ให้เอา ลูกกอล์ฟหนึ่งลูก เหยียบไว้ด้านข้าง
อืม
นะแล้วสนใจให้เข่าขวานิ่ง
น้ำหนักก็อยู่
หมุนขึ้นมาเต็มที่ ปุ๊บนี่ล็อกเข่าขวาไว้
ก็ยังล็อกอยู่เพราะว่ามันไปไม่ได้โอเค
เห็นนะ น้ำหนักก็จะรู้สึกอยู่ด้านในมากขึ้นดังนั้นเวลาที่เราลงเราจะรู้สึกเลยว่าเราจะถีบยังไงพับ
อืมแล้วก็เน้นเข่าขวาไปข้างหน้าด้วย
ไปได้เลย อ่าไหนลองลองลองเหยียบก่อนลองเหยียบก่อนทำสวิงลมก่อน
นี่จมลงไปในดินแล้วเนี่ยเทพ
อ่าเห็นไหม
น้ำหนักเกินปะเนี่ย
เฮ้ย พูดเรื่องอ้วน เดี๋ยวนี้แซวเรื่องหลักเลยนะ
นี่ใช่ไหมมันก็ทำให้เราแบบขาเราอยู่แน่
อ่า เราก็ feel เหมือนแบบบีบเข่าขวาเข้าด้านในไว้หน่อยหนึ่งอ่าตอนขึ้นรู้สึกไหมรู้สึกไหม
ๆใช่อยู่ในนี้เลย
อยู่ด้านในแล้วเราก็แค่ลองเหวี่ยงส่ง
มันก็จะไปข้างหน้ามากขึ้น
ถูกต้อง
เพราะมันเป็นแรงถีบจากตรงนี้
ใช่
อันนี้ได้เลย
ลองเลยไหม
รู้สึกได้ว่ามันจะไกล
ใช่
มาลองเลยนะ ตีเลยนะ
ตีเลย ปกติตีไม่ถึงทราย
ไม่น่าจะถึงทรายอยู่แล้วอ่ะ
รับรองว่า ถึงแน่นอน
โอเค ล็อกเข่าขวา เข่าเข่าขวาส่งไป
อ่า บีบเข่าขวาไว้
อ่ะ
หมุนเข่าซ้ายเข้ามาแล้วล็อกปึ๊บ ดีจัด
ไกลมาก ลูกมันแบบ เหมือนมันลูกมันมีพลังอ่ะ
เป็นไงถึงทราย
จริงเหรอ ลงไปแล้วเหรอ
เออ
ถึงได้ไงเนี่ย
ดีปะถามจริงดีไหม
แต่มันแต่มันรู้สึกเลยว่าลูกมันแบบ
ได้ฟิลปะ
ลูกมันออกไปมี speed มาก
อืม
เรารู้สึกว่าตัวนิ่ง
เนี่ยแหละมันคือมันคือจุดที่สำคัญลองอีกทีป่ะโดยที่เหยียบลูกด้วยไหม
โอ้เอางั้นนะเอาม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 าลองลองลอง
อ่า มีอีกลูกไหม
ไม่มีแล้วอ่ะ เทพเราเสกมาสิ
อ่าเสกให้ก็ได้อีกลูกเดียวนะ
ได้
ลูกก๊อฟมา อ่ะอันนี้เหยียบไว้
จะไม่ล้มใช่ไหม
ไม่ล้มมันจะได้เห็น ลูกแรกก็ดีแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้ ถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะเข่าขวาเชอรี่เมื่อกี้เนี่ยนะ นางฟ้าเนี่ยสามารถที่จะล็อกและกดได้อยู่อย่างนี้เลยแล้วสะโพกเนี่ยมันเห็นชัดว่ามันถูกหมุนและเข่าซ้าย ถูกเคลื่อนมา
เหมือนมันไป สร้างเกลียวมากขึ้นด้วย
มันไปสร้างเกลียวให้มากขึ้นด้วยแล้วก็ไม่เซเวด้วยดีมาก
โอเค ฮึบ
อ่าอันนี้เป็นวิธีที่แบบไปลองทำเล่นในหนามไดได้ ถ้าสำหรับคนที่หาความรู้สึกไม่เจอ
ก็ยังไม่ควรใช้ อ่ะ เหยียบไม่ได้ เอาใหม่ อ่ะ โอเค โห อันนี้ feel ว่าแบบขวาอยู่แน่
อืม เยี่ยม นะ
ตัวมันไปข้างหน้าได้มากขึ้น
ใช่ดีมาก
ไปถึงแล้วดีแล้วอะ
พอๆกันเลย เนี่ยก็คือแต่ถ้าคนที่ฝึกแล้วเรายังไม่รู้ก็คือเน้นหลักตรงที่ว่า
<laughs>
ให้เข่าซ้ายปล่อยเข่าซ้ายตอน backswing ปล่อยเข่าซ้ายให้มาหาเข่าขวาแต่ล็อกเข่าขวาไว้นะกดก็เหมือนเรากดอย่างเงี้ยครับ กดเข่าขวา
อืม
กดเข่าขวาไว้เพื่อที่จะหมุนเข้ามาเห็นนะครับพอตอนลงก็แค่ หมุนซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ยเข่าขวาเนี่ยให้ไปหาเป้า
เนี่ยรู้สึกเลยว่ามันสร้างเกลียวตัวได้มากขึ้น
ใช่
แล้วมันมีแรงเหวี่ยงออกไปได้มาก
ส่วนคนที่ทำไม่ได้ก็วิธีฝึกก็แค่ลองฝึกโดยการเหยียบลูกก่อน เหยียบลูกไว้ถ้าใครขึ้นปุ๊บ แล้วมันปิ้นเห็นไหมแปลว่าเข่า
อืมแสดงว่าโยกออกไป
ทั้งขวามันก็จะขยับ นะครับอย่างนี้ก็จะขยับ
อ่ะ
แค่นั้นเองจะทำให้ตีไกลขึ้นจ้ะ
คราวนี้ก็จะไม่กลัวแล้วว่ามาชวนมาตีแท่นดำ
ดีไหม เดี๋ยวจะกลัวแน่
อะไร ไปไปตีกันต่อ อันนี้แบบไม่กลัวแล้ว ตีแท่นดำก็แท่นดำ
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
ไม่เอารถเหรอ
เออ ลืม ไป <laughs> ไม่เตือนก่อนเล่า
มันมีวิธีอะวิธีของการตีให้มันแม่นยำมากขึ้นคือมีหลายคนที่ตีแล้วแบบ
แต่เมื่อกี้มันแอบโดนหลังลูกไปนิดนึง
ชอบผิดพลาด ถูกชอบผิดพลาดแบบนี้แหละ
แต่ก็ชอบเป็นแบบนี้ประจำ
คู่กันแดดทีเดียวสปอร์ต Powerful Sunblock ลุกฉีดบางเบาปกป้องผิวหน้าได้ยาวนานออกแบบได้ทันทีซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะป้องกันรังสี ยู วี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นานถึง สิบสอง ชั่วโมง ไม่ทิ้งคราบเหลืองไว้ทั่วตัวโปรด สารสกัดจากธรรมชาติเจ็ดชนิด เพียง เก้าร้อย บาท ปกป้องผิวหน้าจากรังสี ยู วี บี ได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์และ ยู วี เอ ได้ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงรับประกันความพึงพอใจหนึ่งอุณหภูมิลมแล้วใน เจ็ด วัน ช็อปเลย ไลน์ แอท จี แอล ทเวนตี้โฟร์ Lazada Shopee Facebook หรือโทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์
ไหนตีถึงเลย
เออถึงจริงๆด้วยอ่ะ โอ้โห นี่เท่ากับว่าได้มาเกือบแบบ
สิบหลา
เกือบสิบหลาสิบหลาต้องมีเกือบยี่สิบแล้วเนี่ย เพราะว่าปกติจะอยู่แค่ตรง
ใช่
Fairway ตรงนู้นเองจะไม่ถึงทรายแน่นอน
อืม เพราะมุมมันตีเข้ามาหาทรายเนี่ยดังนั้นเนี่ย
ใช่เพราะว่าเห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าแบบลูกมันดูมี speed มาก
อืม คราวนี้
เดี๋ยวลองดู แต่ว่าตกทรายแล้วเนี่ยช็อตต่อไปเล่นยากอีกแล้ว
ดีเลยเพราะว่ามีคนถามหลายคนเลย
<laughs>
ว่าทรายกลาง
ว่า
Fairway อ่ะตียังไง
อ๋อ
มันก็ถือว่าเป็นลูกยาก
ได้ได้ แปลว่าปกติก็ตีก็ตีได้อยู่นะ เดี๋ยวลองตีให้ดูก่อน
อ่า
ระยะเท่าไหร่เนี่ย ร้อยห้าสิบ
ร้อยรวมธงก็ร้อยหกสิบอันนี้เก็บเลยนะนางฟ้า
เก็บเลย อันนั้นลูกซ้อมมาไงลูกที่สองใช่ปะ
อืมใช่
ที่เราทำดีล มา
อ่ะไปตีเลย
มาก่อนเดี๋ยวสวิงยืดยืดตัวก่อน ตรงนี้
ตีได้จริงเปล่า
ตีได้ปกติก็ตีได้อยู่ ตีไปเลยนะ
หลังลูก โดนไม่เต็ม
โอ้สั้นอะ
อืมเห็นเท้าตัวเองปะล่ะ
ทำไมอะ
หมุนเลยฟึด
หมุนเหรอเมื่อกี้
อืม
เมื่อกี้ก็พยายามไม่ถ่ายน้ำหนักแล้วนะเพราะว่าอยู่ในทรายก็รู้อยู่แล้วว่าต้องตัวต้องนิ่ง
ใช่แล้วก็ มันมีวิธีอะวิธีของการตีให้มันแม่นยำมากขึ้นคือมีหลายคนที่ตีแล้วแบบ
แต่เมื่อกี้มันแอบโดนหลังลูกไปนิดนึง
ชอบผิดพลาด ถูกชอบผิดพลาดแบบนี้แหละ
แต่ก็ชอบเป็นแบบนี้ประจำ
เพราะเผลอนิดเดียวมันก็เนี่ยแหละคือลูกที่มันจำเป็นต้องมีเทคนิคเหมือนกันที่เราเห็น เมื่อกี้ที่แอบเห็นนางฟ้าที่แบบ หนักที่สุดเลยนะ ลงมาปุ๊บ ตีเลย แล้วมันก็ลื่นดิ
ก็พยายามนิ่งแล้วนะ
อ้าวก็แล้วทำไมไม่ขยี้เท้าอ่ะ
ขยี้เท้าอ่ะอันนั้นมันต้องทำอยู่ที่บังเกอร์ข้างกรีนไม่ใช่หรอ
ไม่มีใครกำหนดเลย <laughs> นางฟ้าใครจะกำหนดว่าเอ้ยข้างกรีนหนึ่งจะต้องขยี้ให้แน่นคือการขยี้เท้า
อ่ะอันนั้นมันเป็นแบบอันนี้เดี๋ยวตัวมันก็จะแบบยุบลงไปหรือเปล่า
ไม่ไงพอเราขยี้เท้าลงไปเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราจดไปใช่ไหมอย่างแรกที่จะต้องทำคือ ขยี้เท้าลงไปให้มัน
ขยี้ก่อนอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างน้อย ให้มันรู้สึกแน่นนึกออกป่ะเพราะเราสามเพราะมันเป็นระยะไกลเราจะต้องหมุนตัวเราจะต้องออกแรง มันไม่ได้ตีแค่แบบเคาะไปเฉยเพื่อเอาแค่ออกนี่เราต้องการตีให้อ่อน
นี่คิดมาตลอดเลยนะว่าปกติแล้วว่าการขยี้เท้าเนี่ยเป็นเฉพาะทรายข้างกรีน
ไม่เกี่ยว
ไม่เคยรู้เลยว่าตรงนี้ต้องแบบ
ต้องทำเท้า
ขยี้เท้าด้วย
ให้แน่นเพื่อที่ป้องกันการที่จะเผื่อสไลด์ หลุด
อ่าคือในทรายเราต้องตัวเราต้องนิ่ง
อ่าเพราะในทรายเนี่ย ใช่ช่วงล่างอย่างเดียวหมายถึงด้านล่างจากเข่าลงไปเนี่ย
แต่ตัวต้องหมุนเหมือนเดิม
อ่าแต่ตัวเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยต้องถูกหมุนเหมือนเดิม อ่าเหมือนเราตีปกตินี่แหละแต่ว่า
อ๋อ เนี่ยถึงว่าโดนหลังลูกบ่อยเลย
ทำข้างล่างให้แน่น ใช่มันก็มีโอกาสไงนิดเดียวปึ๊ดนิดเดียวก็ก็หลังลูกได้แล้ว
<laughs> แต่เมื่อกี้ก็แบบโอ้โหนึกว่าแบบตัวเองนิ่งสุดๆแล้ว
นี่คืออย่างแรก แค่อย่างแรกนะที่ผิด
อันนี้อย่างแรกเหรอเนี่ย
อย่างที่สองต่อเนื่อง การจะตีให้แม่น เพิ่งเรียนไปไม่นานนี่เอง ได้อย่างสม่ำเสมอโดนลูกโซลิดมากขึ้นวิธีที่ง่ายที่สุดคือทำไง
โชกไม้
โชกไม้
จับไม้สั้น น่าจะง่ายสุด
เมื่อกี้จับสายยาวเลยอ่ะถูกไหม
ก็เราจะตีเต็มสวิงไง
ก็ไม่ต้องตีเต็มสวิงสิก็เพิ่มสมมติอยู่ในทรายเนี่ยทรายเนี่ยเราไม่
อาจจะต้องเพิ่มไปสักเบอร์หนึ่ง
เพิ่มสักเบอร์หนึ่งแล้วมาจับโชกเอา
แล้วโชกไม้ อ๋อแล้วก็ขยี้เท้าไปเพื่อให้ตัวนิ่ง
อ่า ถูกต้อง
มันจะได้เข้าแม่นลูกที่สุด
ก็ถูกอีก
อ๋อ
อย่างที่สาม
อย่างนี้ ยังมีอีกเหรอ
เราจะ ใช่อย่างที่สามบางคนบางคนอันนี้บางคนแต่เมื่อกี้อย่างเชอรี่ก็ยังมีการหมุนของลำตัวบางคนก็จะพยายามทำทุกอย่างให้นิ่งเพื่อที่จะตีให้โดนลูกแม่นๆดังนั้นทุกอย่างมันไม่ได้ถูกหมุนเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อย่างนี้ยิ่งจะทำให้
อ๋อยิ่งเป็นมือยิ่งแบบยิ่งโดนไม่
ไม่สม่ำเสมอ
ยิ่งโดนไม่ดีใหญ่เลย
ยิ่งจะกลับมาตีโดนลูกได้ไม่สม่ำเสมอนี่คือก็ข้อเสียข้อหนึ่งเลยดังนั้นให้สนใจไปที่โฟกัสไปที่การหมุนของลำตัวไทเกอร์ทิปเลยนะ ไทเกอร์เคยพูดว่าเขาตีทรายกลาง Fairway หรือระยะที่มีระยะมากๆหน่อยเนี่ยเขาก็จะหมุนลำตัวตามปกติ
ต้องเน้นหมุนลำตัวเลยแล้วตัวแต่ตัวต้องนิ่ง
เน้นที่หมุนลำตัวหมุนท้องใช่ก็ตัวนิ่งข้างล่างนิ่งไม่ใช่แบบ ออกแรงจนเกินไปอย่าให้ข้างล่างมันเซเวแต่หมุนของลำตัวก็คือหมุนของลำตัวไปเท้ามันก็จะอยู่ประมาณนี้
ก็คือแบบหมุนให้อยู่ในแกนตัวเรา
ใช่
อ๋อ
อ่าใช้หมุนตัวก็คือทุกอย่างต้องถูกหมุนไม่ใช่ถ้าตีแต่แขนโอกาสที่ ความยาวของแขนมันจะยืดหดมันมีสูง top บ้างชึกมั่ง
อ๋อ ถ้าจะใช้ตัวปุ๊บแขนมันก็จะทำงานน้อยลง
ใช่ถูกต้อง
อันนี้
มันก็จะง่าย ขึ้น
make sense make sense Tiger Tip เลยเหรอ
make sense ไหม อืมไทเกอร์ก็เคยทำ
ขอลองหน่อย ขอลองหน่อย เอามาลองหน่อย
ลองก่อนหรือจะโทรก่อน
ขอขอดูหน่อยก็ได้อะ
อ่า
อ่ะดูก่อนก็ได้ ดูซิว่าเทพโม้อย่างเดียวหรือเปล่า หรือทำเองได้ด้วย
ไป <laughs> ทรายกระจาย
<laughs> อ่ะแล้วลูกกอล์ฟอะไม้เมยก็ไม่เอามา
ลูกกอล์ฟเอามาแต่เสกไม้ดีกว่าเปลี่ยนมั่งเบื่อละ ไม้กอล์ฟมาฮะมาแล้ว
อ่ะ ถูกเหล็กปะเนี่ย ถูกเบอร์เปล่า
โอ้โหมัน
<laughs>
เสกอะไรไม่เคยผิด
อ่ะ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 ลองตีสิ
เพราะเตรียมไว้แล้ว
อย่าไปบอกเขาสิเออ
อ๋อเหรออ่ะเราวางไปแบบปกติอย่างแรกที่เราจะต้องพิจารณาก็คือว่ามีขอบบังเกอร์ไหมสูงไหม
อ่ะ
ไม่ใช่อยู่ดี
หมายถึงขอบบังเกอร์ที่เราอยู่เนี่ย
อ่าใช่แต่อันเนี้ยโชคดีที่
ค่อนข้างเรียบเลย
ค่อนข้างเรียบเลยดังนั้นไม่ได้ไม่ต้องมาคำนึงเรื่องว่าเฮ้ย
ต้องเหินข้ามไหม
ใช้เหล็กอะไรต้องเหินข้ามไหม
โอเค
นั่นแหละคราวนี้เราก็เลือกเหล็กตอนนี้อยู่ที่ระยะประมาณรวมธงเนี่ยประมาณเกือบหนึ่งร้อยหกสิบ
ใช่ ปกติเทพใช้เหล็กอะไร
แต่ตามลมก็เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า
อ่ะตามลมเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ
ปกติแล้วเทพจะใช้เหล็กอะไร
ส่วนใหญ่เนี่ยจะตีประมาณสักถ้าตามถ้าไม่ตามลมนะหนึ่งร้อยหกสิบนี่เราก็จะตีประมาณเหล็กแปด
เหล็กแปด แต่อันเนี้ยมันอยู่ในทราย
อ่ะ มันตามลม อ่ะ
แล้วเราต้องจับโชค
เรา เราก็เลยตีด้วยเหล็กเก้า
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย
อ๋อมันตามลม
อ่าเราตี pitching นี่
โอเค
เหล็ก
อันนี้ก็เลยเพิ่มมาเป็นเหล็กเก้า
เหล็กไกลเหล็กไกลอ่าอันนี้เราเพิ่มเป็นเหล็กเก้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะจับโชค
โอเค เพราะว่าตัวเราต้องนิ่งแล้วเราก็
ใช่ก็เหมือนเราตีได้ไม่ได้เต็มที่อ่า
จับโชคลง โอเค แล้วเอาแน่นอน
แล้วเอาความแน่นอนเข้ามาช่วย
ต้องเผื่อไป สักเบอร์หนึ่ง
อืมก็เผื่อไปก่อนเลยหนึ่งเบอร์แล้วก็จับโชคแทน
โอเค
นะปึ๊บไม่ต้องขยี้เท้า
ต้องสิ
อ๋อต้องขยี้เท้าโอเค
<laughs> ตัวจะนิ่งๆไง เมื่อกี้ก็เพิ่งพูดอยู่ลืมเอง
อ่าพอ set up เสร็จนะครับก็ขยี้เท้าจับเหล็กโชคลงมานะครับแค่นั้นเองเพื่อให้แน่นโชคเพื่อความสม่ำเสมอเสร็จแล้วการตีให้นึก feel มันต้องการความแม่นลูกดังนั้นตีลูกไม่ต้องกวาดไม่ต้องงัดตีเข้าที่ลูกปกติแล้วก็ให้หมุนลำตัวเน้นที่หมุนลำตัวผ่านเลย
เน้นหมุนลำตัว โอเค
ครับ อ่ะมาขยี้เท้าเสร็จละพอได้ละ
อืม แทบทรายแทบไม่กระดิกเลย
เพียวไหม
เพียวมาก
แค่นั้นเอง
เนี่ยแล้วมันก็สม่ำเสมอเนาะ ถ้าเกิดว่ามันตีเข้าลูกได้เลย
ใช่ดังนั้นก็เนี่ยแค่นี้เองไม่ต้องอะไรเลย
อ่ะๆขอลองหน่อยขอลอง
แล้วก็ตีด้วยการหมุนตัว
มีลูกอีกไหม มา
สุดท้าย
สุดท้ายแล้ว อุ๊ย ลูกจมแบบนี้ทำไม่ได้นะ ต้องเป็นลูกแบบ
ใช่ ต้องเป็นลายปกติ
ปลายปกติ
อันนี้มันก็ลอยไปหน่อยไหม
กำลังดี กำลังดี
อ๋อเหรอ
อย่ามากดให้มันจมนะ
<laughs> แหม รีบกำลังดีเลย
อ่ะ โชคไม้ โชคไม้ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งนิ้วได้ไหมเทพ
เนื้อประมาณหนึ่งนิ้วแหละ
โอเค ขยี้เท้า ประมาณนี้ ให้ตัวรู้สึกว่าตัวมันแน่นๆเนาะ
ใช่ อ่า ให้เท้ามันแน่นๆ
ก็หมุน หมุนตัว
เน้นที่หมุนลำตัวไปหาเป้า ตอนจบ
โอเค
perfect
คลีนมาก
เนียนมาก
คลีนมาก ระยะได้แล้ว
อืม เนี่ย
แค่นี้เองอ่ะ
ทำแค่นี้ไม่ได้มีอะไรยากมาก ก็เป็นเทคนิค อย่าลืมที่สำคัญคือหนึ่งขยี้เท้าก่อน แต่ไม่ต้องลึกแบบโอ้โหจนแน่นแบบล็อกตัวทุกอย่าง
ก็ตัวให้ช่วงล่างไม่ขยับ
ให้รู้สึก firm อ่า ให้รู้สึกช่วงล่าง firm
แต่ให้หมุนตัวด้านบน
ใช่ แล้วก็
ได้แล้วเนี่ย ได้แล้ว
อีกเทคนิคหนึ่งก็คือ choke down อย่างที่สอง choke ไม้ลงมาเพื่อความแน่นอนแม่นยำ
อ่ะชกไม้ เพื่อความแน่นอน
อย่างที่สามก็คือหมุนลำตัวหรือหมุนท้อง
หมุนลำตัว หมุนแต่ช่วงบน
หมุนตัวเนี่ยหมุนช่วงบนเนี่ยเข้าไปหาเป้าให้ได้ อย่าตีแต่แขนอย่างนี้ไม่เอา
ง่ายมากเลย
แล้วก็จะได้ช็อตที่ต้องการอย่างน้อย ก็อยู่รอบๆกรีนหรือใกล้เคียง ถ้าไม่ได้ผิดพลาดอะไรมาก
อย่างน้อยๆก็ โดน โดนลูกดีแน่นอน
โดนลูกดีแน่นอนไม่ไปแบบแตะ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 
อย่างลูกเมื่อกี้สั้นไปสามสิบหลา อ่ะอ่ะอ่ะไปไปเล่นกันต่อ
อ่ะ ไปละ ไม่ไหวแล้วว่าร้อนมากจริง
ร้อนเหรอ
อืมวันนี้เหนื่อยมาก
กลับด้วยได้ปะ ไปด้วยได้ปะ
พักก่อนไหม
ได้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  เดี๋ยวค่อยมาตีสักเก้าหลุมปะ
ไปอย่างนั้นไปด้วยกันเลย ลาทุกคนก่อนนะครับ
บาย
และหากมนุษย์ท่านใดครับ มีอะไรอยากให้เทพเชนช่วยนะครับ ไม่ต้องจุดธูปครับ ไม่ต้องขอพรนะ ส่งปัญหาหนักใจมาที่ Facebook Golf Channel Thailand Hashtag Swing เทพ ว่าคุณอยากให้เทพคนนี้ช่วยแก้ปัญหาอะไรบ้าง ส่งมาได้เลยนะครับ ในทุกช่องทางของ Golf Channel Thailand
ครีมกันแดดทีเดียวปลอดโต๊ะถูกถูกยอลุกชุ่มบางเบาปกป้องผิวหน้าให้ยาวนานออกแบบได้ทันทีซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะป้องกันรังสี ยู วี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นานถึง สิบสอง ชั่วโมง ไม่ทิ้งคราบเหลืองไว้เสื้อตัวโปรดสารสกัดจากสมุนไพรเจ็ดชนิด เพียง เก้าร้อย บาท ปกป้องผิวหน้าจากรังสี ยู วี บี ได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์และ ยู วี เอ ได้ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงรับประกันความพึงพอใจหนึ่งคืนเงินภายใน เจ็ด วันช็อปเลย ไลน์ แอท ที ออ ทเวนตี้โฟร์ Lazada Shopee เอ หรือโทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์